ค่ะ มาแล้วเข้าสวนอีกเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง หลังจากที่รดน้ำผักไปเนาะ แดดก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดผักค่อยสิยัง แดดก็ร้อนเนาะ ต้องหด ผู้ใดมีน้ำใต้ดินเนาะพี่น้อง แบบว่าเจาะน้ำใต้ดินแล้วก็เปิดสปริงเกอร์บ่อยๆนะคะ อันนี้ขนาดว่าหนูน้ำบ่อน้ำสระเนาะค่ะนี่ น้ำบ่อน้ำสระ มื้อนี้ซื้อสแลนมาค่ะพี่น้อง กางให้เขาเนาะค่ะนี่ ผ้าสแลนเนาะ มันฮ้อน ฮ้อนหรือโตนผัก แล้วก็ผักก็คือจะงอกไม่ได้เนาะ จะเกิดไม่ได้นะ เกิดมาแล้วก็ตาย เกิดมาแล้วก็ตาย ต้องอาศัยแบบนี้ไปก่อน เพราะหน้าฝนเขาค่อยปลดออกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ล่ะก็เอามาให้เบิ่งตอนแลงๆ ก็บ่แลงปานใดดอก หลังจากที่รดน้ำไปแล้วเนาะ นี่ค่ะ เอาผ้าสแลนมากาง ยามเที่ยงบ่ายโมง โอ้ย จนดินฮ้อน แล้วอีกอย่างหนึ่ง ผักชีจีนเนาะค่ะนี่ ผักชีจีน อากาศร้อนจะขึ้นยาก ขึ้นมาแล้วก็ตาย ขึ้นมาแล้วก็ตายพี่น้อง แต่ว่าถ้าเราทำได้เราก็ได้กินนาน หนูหมายถึงว่า ถ้าเราทำได้ก็ได้กินนาน คือว่าบ่ให้เขาตายนะพี่น้อง มีหยังมาบังฮ่มบังเงาให้เขาเนาะค่ะ วิธีดูแลผักชีเนาะ มีหยังมาบังฮ่มบังเงาให้เขา เพราะว่าอากาศมันร้อน ร้อน แล้วเขายังบ่สามารถที่ต่อต้านความร้อนได้เนาะ เพราะว่าเป็นเบี้ยเล็กๆ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นเบี้ย แต่พอส่ำนี้เนาะพี่น้องนี่ มื้อนี้มันตั้งเกิดหลายนี่ รดน้ำชุ่มๆ เย็นๆ เนาะ อากาศเย็นๆ ยามมื้อแลงเนาะค่ะ นี่เอามาให้เบิ่ง เอามาให้ดูเนาะ แล้วผักชีจีนถ้าเราปลูกได้เราก็ไม่ซื้อเนาะ แต่ถ้าเรามีเยอะเราก็ขาย แล้วก็จะขายได้ราคาดีด้วยเนาะ หนูเห็นเดือนมีนาเมษาที่เขาแบ่งขายน่ะ หนึ่งต้นกับต้นหอมสองต้นรวมกันเป็นสามต้น 10 บาท อันนี้ตามที่หนูเคยซื้อเนาะ ในหน้าแล้งผักชีจะแพงมาก ถ้าเราทำขายแล้วก็ถ้าทำในช่วงเวลาตรงนี้ได้ก็ทำได้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าทำในช่วงเวลาตรงนี้ได้ก็ทำขายได้ราคาดีสำหรับพี่น้องที่เฮ็ดเป็นแปลงใหญ่ๆ เนาะค่ะ เป็นแปลงใหญ่ๆ แล้วก็มีสแลนกางให้เขาเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ขึ้นดีงอกดีเนาะค่ะพี่น้อง งอกดีเนาะ นี่ค่ะ หล้าก็เอามาให้เบิ่งเนาะว่าเขาก็ต้องอยู่ในฮ่ม มีแสงแดดนิดหน่อยเนาะค่ะ จนกว่าเขาจะเติบโตต่อต้านลมแดด แดดฮ้อนแดดหยัง จนเขาจีแข็งแฮงเนาะค่ะ แตกเป็นใบเป็นก้านได้เนาะ ต้องมีผ้าสแลนแบบนี้ วางไว้ให้ ปูไว้ให้เนาะค่ะ รดน้ำแป๊บเดียวก็แห้ง ลมพัดแป๊บเดียวก็แห้งเนาะ อันนี้คือผักชีหน้าร้อน นี่คือต้นพริกเนาะพี่น้อง ต้นพริกที่เอามาปลูกใหม่เนาะ สิเป็นพริกแบบเดียวกันกับต้นนี้แหละ อันนี้ต้นพริกที่เอาปลูกใหม่ หนูปรุงดินแล้วก็มาปลูกใหม่ได้เลย ตามจริงปลูกหนึ่งหลุมก็พอเนาะ หนึ่งต้นก็พอ แต่ว่าหนูบ่มีของปลูกไหมพี่น้อง ไม่มีภาชนะที่จะใช้ปลูกแล้วเนาะ ทุกอย่างเต็มไปหมดเนาะ เต็มไปหมด นี่ค่ะ เต็มไปหมดเนาะ วันนี้ก็เลยเอามาให้เบิ่งตอนแลงๆ ก็บ่แลงปานใดเนาะค่ะพี่น้อง เอามาให้ดู แล้วถั่วพูเนาะ บรรยากาศยามแลงค่ะพี่น้อง กล้วยนี่ อันนี้หนูลองทำดูเนาะพี่น้องเนาะ ว่า กล้วยนี่ที่เพิ่นแตกยอดนี่ค่ะเนาะ นี่คือแตกยอดเนาะ จากที่ว่ารากไผ่ รากไผ่เยอะเนาะ ต้นไผ่มันหลายไหมพี่น้องนะคะ ต้นไผ่เนาะค่ะ แล้วรากมันก็จะไปทั่วเลยเนาะ ต้นไผ่ แต่กล้วยก็สามารถแตกยอดได้เนาะ แตกยอดเจริญเติบโตได้ อันนี้คือ หนูจะขอแนะนำว่าจะขาดอะไรไม่ได้เลยคือแกลบเนาะ แกลบ ให้เขาชุ่มน้ำ เพื่อที่จะให้ดินทั้งใต้เขาชุ่มชื้นอยู่ตลอดนะคะพี่น้อง รากฝอยเขาก็จะหากินได้ง่ายเนาะ รากฝอยเขาจะหากินได้ง่าย แล้วกล้วยก็จะเป็นอย่างนี้เลย แทงยอดออกยอดแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้เอามาให้เบิ่งกันเนาะ อันนี้หนูลองทำดูก่อน ว่าจะอยู่ได้สักแค่ไหน เพราะว่ามันเป็นนั่น ฮากไผ่ไหมพี่น้อง เป็นฮากไผ่ ปลูกอะไรก็ยากถ้าเราไม่ใส่กระถางแบบนี้เนาะ ล้อยางแบบนี้ กระถางแบบนี้เนาะ อันนี้คือสามารถแตกยอดได้ แสดงว่าเริ่มจะโอเค เริ่มจะผ่าน เริ่มจากการเอาแกลบมาโรยเนาะพี่น้อง แกลบมาโรย แล้วก็รดน้ำเนาะ ให้ชุ่มอยู่ตลอดเนาะ ให้มันซุ่มทั้งใต้แหละค่ะพี่น้อง อันนี้ถั่วพูเนาะค่ะนี่ ตะเวนส่องถั่วพู ถั่วพูหน้าร้อน หน้าร้อนก็จะติดลูกยากค่ะพี่น้อง แต่เราก็เปลี่ยนแปลงสภาพอากาศไม่ได้เนาะ แต่ถ้าได้เป็นลูกเป็นอะไรเขาออกมาแล้วน่ะ ก็โอเค ก็คือผ่าน เป็นลูกเล็กๆเนาะ จังแต่ค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นลูกเล็กๆออกมาได้แล้วคือผ่าน แต่ว่าดอกเขาเยอะจริงเนี่ยพี่น้อง เบิ่งดอก ดอกเขาเยอะจริง แต่อากาศ ด้วยอากาศที่ร้อนแล้วเขาก็จะร่วง ร้อนจัดเขาก็จะร่วงเนาะ คือเราเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศไม่ได้เนาะค่ะ เปลี่ยนแปลงสภาพอากาศไม่ได้เนาะ เราก็ได้แต่บำรุงดูแลรักษาฮอร์โมนนมไข่แล้วก็น้ำหมักขี้วัวเนาะ นี่ค่ะ พี่น้องเบิ่งสะระแหน่ แต่ละเนี่ย สองกระถางนี่เนาะค่ะ กระถางเล็กๆ แค่นี้เองนี่ นี่ค่ะพี่น้อง ก็สามารถปลูกกินได้เนาะ แต่เบิ่งแตกพุ่มเนาะค่ะนี่ แตกพุ่มเนาะ ใส่ลาบใส่หยังได้เบิดค่ะเนี่ย อันนี้กระถางเปล่าที่ว่าแยกออกมาแล้วเนาะ รื้อถอนจากของเดิมแล้วก็จะทำการปลูกใหม่ ปลูกใหม่ นี่ค่ะ อันนี้กล้วย กล้วยเอาแกลบมาโฮยเนาะค่ะพี่น้อง เอาแกลบมาโฮยไว้เพื่อรักษาหน้าดินให้ชุ่มเนาะค่ะ เดี๋ยวจะลองดู รักษาหน้าดินให้ชุ่มชื้น อันนี้ผัก ควรที่จะไปลงหลุมได้แล้ว แต่หนูก็ยังไม่มีเวลาเนาะ เบิ่ง เขาเป็นยอดเป็นใบ พร้อมที่จะลงหลุมได้แล้วเนาะ นี่หล่าก็เอามาให้เบิ่งเนาะค่ะ เนี่ยถั่วพู นี่ค่ะ ถั่วพู ถั่วพูต้องเก็บเวลาเย็นๆ หรือตอนเช้าเลยเนาะ ดอกเขาก็หลายเด้พี่น้อง แต่ว่ามันฮ้อนแหม ร่วงไปแบบทุกขอเลยนี่ค่ะ นี่เนาะ ดอกร่วงเลยเนาะเนี่ย บ่ติดไหมค่ะ เดี๋ยวหนูจะลองหาวิธีแก้ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยเนาะ ถ้าหน้าหนาวจะดกมาก ถ้าเป็นแบบเนี้ย ดกมาก อันนี้ร่วงเบิดเลยไหมพี่น้อง ร่วงหมดเลยนี่ อันที่ติดนี่คือว่าเขาติดช่วงเดือนไม่ร้อนเท่าไหร่เนาะนี่ ติดช่วงเดือนไม่ร้อนเท่าไหร่ พอหลังจากนั้นก็จะไม่ดกแล้ว อากาศมันร้อนมันก็เลยร่วงเนาะ ดอกร่วง อันนี้ก็เป็นปัญหา เดี๋ยวต้องไปหาวิธีแก้อีก จะแก้ไขยังไงได้ ผักอีตู่พี่น้อง ผักอีตู่ใบแมงลักเนาะ นี่พริกต้นนี่ พริกเนาะค่ะ พริกมีอยู่ทุกหม่องทุกแจพี่น้อง ไปหม่องใดก็มีแต่ต้นพริกเนาะ ไปตรงไหนก็มีแต่ต้นพริกเลย ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ผู้ใดเข้ามารับเบิ่งรับชม หล่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หล่าแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ใครเข้ามารับดูรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า ผู้ใดอยู่ทางใด อยู่อำเภออะไรจังหวัดอะไรมาคอมเมนต์กันหน่อยนะคะ อันนี้หล่าเอาพริกมาให้เบิ่งเนาะพี่น้องนี่ สังเกตด้วยการที่เขาเป็นดอกเนาะ กำลังเป็นดอกเป็นช่อไปค่ะนี่ นี่ค่ะ มาคอมเมนต์มาพูดมาคุยกันได้เด้อจ้า ถ่ายผักในสวนให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือพริกเนาะ ปลูกในคูถัง นี่เบิ่ง บักเขือขึ้นเป็นจุ่มอีกแล้วค่ะพี่น้อง คือพริก อันนี้ก็กำลังสิเป็นดอกเป็นหน่วย พริกบ่ได้ซื้อดอกพี่น้อง ไปทางใดก็มีแต่พริกเนาะค่ะ นี่ค่ะ หล่าก็เอามาให้เบิ่งเนาะ ผู้ใดเข้ามารับเบิ่งรับชมหล่าก็ขอกราบขอบพระคุณมา ณ โอกาสนี้ด้วย อยู่บ้านใดจังหวัดใดอำเภอใดมาคอมเมนต์กันเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป เดี๋ยวต่อไปหนูจะทำอะไรให้ดูนั้นโปรดติดตามในคลิปต่อไปเด้อจ้า เป็นเพื่อนกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ